ทวยเทพทั้งหลาย หลังจากสงครามในครั้งนี้ ชื่อของพวกเจ้า จะถูกจารึกลงไปในประวัติศาสตร์เผ่าเทพตลอดไป
ตำหนักเสื่องเสียนมีเทพมากมายจะดูถูกความสามารถพวกเขาไม่ได้
เหล่าทหารของเผ่าเทพล้วนเป็นยอดฝีมือ ทุกคนระวังตัวด้วยเตรียมสู้กับศัตรู
นี่คือศึกแรกที่พวกเรามาถึงแดนเทพ ทุกคนฮึกเหิมเข้าไว้เอาชนะเผ่าเทพ ทหารเผ่ามนุษย์ฟังคำสั่ง
ทหารเผ่าปีศาจฟังคำสั่ง วางค่ายกล
วางค่ายกล นี่คือเผ่าเทพเหรอ
เป็นซากปรักหักพังบนทะเล รูปปั้นหินเทพบรรพกาลเฝ้าอยู่ที่นี่ตลอดไป ปกป้องเกียรติยศของเทพใหม่
เกียรติยศ ยุคที่เผ่าเทพกดขี่ใต้ล่า ใกล้จะจบลงแล้ว
ในที่สุดก็ถึงแล้ว
นี่คือแดนเทพ
โอ้โอ้
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
จ้าจ้า
ท่านพ่อ
จ้าจ้า
ท่านพ่อ ท่านรีบลุกขึ้นมาสิ ท่านพ่อ
จ้าจ้า
ท่านพ่อ
ไม่ ไม่ ไม่ต้องกลัวนะ ฟังที่พ่อพูด พ่อมันไม่ได้เรื่อง ต่อไป ปกป้องเจ้าไม่ได้แล้ว แต่เจ้าต้องจำไว้ จะต้องเป็นคนที่ สง่า และผ่าเผย ต้องเป็น ต้องเป็น เหมือนอู่เกิง ที่ต่อสู้ อย่างกล้าหาญ
แต่ท้าวเฉินจิ้ง วางใจเถอะ ข้าจะดูแลจาจาให้ดี
ท่านพ่อท่านพ่อ ท่านลุกขึ้นมาสิท่านพ่อท่านพ่อ ท่านพ่อ
จ้าจ้า อย่าร้องไห้ ข้านะ เออมีชีวิตอย่างอดสู มาตั้งหลายปีเป็นเพราะข้าที่ช่วย คนชั่วก่อกรรม จึงมีจุดจบอย่างวันนี้ ก็ทำตัวเองทั้งนั้น อู่เกิง ภารกิจในการต่อต้านเทพ ก็ ก็พึ่งพึ่งพึ่งผู้เจ้าแล้ว จ้าจ้า
ท่านพ่อท่านพ่อ
พ่อไม่อยากจากเจ้าไปเลยลูก
ท่านพ่อท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านตายไม่ได้นะท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อ
กังเอ๋อ กังเอ๋อ ในที่สุด ตอนนี้ข้าก็ไปเจอแม่เจ้า ยังไม่รู้สึกเสียดายได้แล้ว แต่ในใจข้า ที่ยังคงปล่อยวางไม่ได้ ก็คือลูกสาวอีกคนของข้า ซินเย่ขุย ขุยเอ๋อของข้า ข้าไม่เคยคิดเลยว่านางเป็นคนไร้ประโยชน์ ต้องโทษคนเป็นพ่ออย่างข้าตอนนั้นข้าไม่ได้ทำให้นางรู้สึกถึงความรักที่ข้ามีต่อนาง เป็นเพราะท่าทีของข้าจึงผลักนางออกไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆทำไมนางเดินสู่เส้นทางที่ต่างไป เกิงเอ๋อ เจ้ารับปากข้า หากเป็นไปได้ ช่วยนางด้วย ดึงนางกลับมานะ ข้าจะคอยดูพวกเจ้าก้าวไปข้างหน้า เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมของรุ่นข้าดำเนินต่อ พวกเจ้าจะต้องรบชนะเหยหลง ช่วยสรรพชีวิตของสามพิภพให้ได้
เจ้าจะมีกระบวนท่าอะไรอีก ก็งัดออกมาใช้ได้เลย
ยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอได้เช่นนั้นข้าจะสงเคราะห์เจ้าเอง ให้เจ้าได้เห็นว่าโลกอันไพศาลของข้า หลับไหลอยู่ในความปรารถนาอันชั่วร้ายของเจ้า โดยไม่มีวันตื่นขึ้นมาตลอดกาล มารร้าย
แค่ลูกไม้พวกนี้น่ะเหรอ นี่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของกระบี่สังหารเทพของข้าแน่ ข้ากำลังทำอะไรอยู่
จืออี
ฮะ
เป็นอะไรไป ดูเหมือนเจ้าจำข้าไม่ได้
เพราะทุกอย่างที่นี่ล้วนไม่ใช่ของจริง ข้าอยู่ในจิตใต้สำนึกของเทพ ท่านและทุกสิ่งที่นี่ล้วนเกิดจาก การเปลี่ยนแปลงของพลังเทพ อู่เกิงโตแล้ว เขากำลังทำภารกิจที่ยังไม่ลุล่วง เขาจะไม่ทำให้ท่านต้องผิดหวังอย่างแน่นอน
โลกอันไพศาล สามารถจูงใจและมอมเมาเผ่ามนุษย์ได้ลึกซึ้งที่สุดไม่เคยมีเผ่ามนุษย์คนใดหนีรอดจากความปรารถนาไปได้ ทั้งทั้งที่เจ้าก็เป็นเผ่ามนุษย์ เหตุใดถึงบรรลุถึงขั้นนี้ได้ล่ะ
เพราะเจ้า สัมผัสถึงส่วนที่ลึกซึ้งที่สุดในใจข้า ความทรงจำในส่วนนี้ ชัดเจนและลึกซึ้งสำหรับข้าตลอดไป เจ้าไม่ควรสัมผัสมันเพราะมันจะทำให้ข้าตื่นรู้และเดือดดาลจงพอแค่นี้เถอะ ย่า
เจ้าโง่นัก ยิ่งเจ้าขยับร่างกายก็จะยิ่งจมเร็วขึ้น เจ้าเดินยังไม่ถึงเบื้องหน้าข้าก็จะจมหายอยู่ในน้ำ <laughs>
อย่างนั้นเหรอ ข้าไม่คิดเช่นนั้นนะ
ไร้เดียงสาจริงๆ <laughs> อืม
จับได้แล้วเส้นเลือดของเจ้า ใครกันแน่ล่ะที่โง่ นึกไม่ถึงว่าจะเอาชีวิตตนมาผูกไว้กับสัตว์ประหลาดแบบนี้
ไม่เป็นไปไม่ได้ เผ่ามนุษย์ จะมีสติปัญญาเช่นนี้ได้อย่างไร มีพลังเทพที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ตัดบัวโลหิตขาดได้อย่างไร
ข้าเคยบอกแล้ว พวกเจ้าเผ่าเทพจะต้องถูกทำลายด้วยความโอหังของตัวเอง ก่อนหน้าจะทำให้ข้าสูญพลัง บัดนี้ข้ารอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ขวางข้าไว้ไม่ได้ เฮ้ย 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 เฮ้ย